ไม่มี
ปลาหมึกไม่มีค่ะปลาหมึกจะเป็นน้ำเค็มอันนี้เราอยู่น้ำจืด
นั่นน่ะหนาวเหรอคะ
ใช่นี่ไงโอ้มีนกหลายๆสีเลยน้องน้องเคยเห็นปะนกตัวใหญ่
ใกล้ๆแล้วนี่เห็น ค่ะ
เนี่ยนี่นกสีดำ
อะไรอีกา
อีกาดำจิ๊ดปีเลย
กาที่เราเดินมาแล้วมันบินผ่านหัวเราอ่ะ
เนี่ยอีกาสีดำ
กา กาเลย
ก็อยู่นั่นแหละ
อ๋อเนี่ยสีเขียวก็มีเอามันบินหนีเราไป
เจอที่เยอะ โอ้ยังสวยเลยโอ้โห มันอยู่ข้างในด้วยเหรอคะ
มันโดนรบกวนเยอะนะพี่เนาะ
ขับเข้าไปก็ รบกวนมันอยู่แล้วเนี่ย
อืม
มีเพื่อนอากาศเอา
ปะ น้องเอ๋ยเราหามุมดีกว่า ไม่เป็นไร เอาใส่หมวกเลยใส่หมวกหนาว
ถ่ายรูปไหมคะ
มาต้องหันมาฝั่งนี้
นี่ค่ะ มันต้องไปนั่งหัวเรือแล้วหันหน้ากลับมา
ไม่เอาใส่หัว
คนนั่งหลับ
หัวป้าคือ
ปลาเลย
โทรศัพท์ล่ะ
โยกแบบดูดิยังโยกไม่หาย
โทรศัพท์ตรงนั้นกี่เครื่อง ของลง
ขึ้น ขึ้นเรือกัน
ทำไมจะไปถามอะไรลุง
เครื่องตรงนั้นกี่เครื่อง
อ๋อพูดเพราะๆมีหางเสียงด้วยค่ะอ่ะถามลุงใหม่ดีๆค่ะ
ค่ะโทรศัพท์ตรงนั้น
เหมือนที่นอนส่วนตัวเลย
ตกน้ำไปให้ปลามันใช้ของลุง ตกน้ำ
ปะโกไปนอนด้วย
ตกน้ำค่ะ
เป็นหิมะเลย
ตกลงน้
กี่
ปะโกนอนด้วย
ปีหนึ่งกี่เครื่องเออปีหนึ่งตกกี่เครื่องคะ
ปีหนึ่งตกกี่เครื่องคะ
ำเป็นสิบสิบเครื่องค่ะ
10เครื่อง
ค่ะ
เอ้ยเอาหัวขึ้นมาอีกนิดนึง
อะไรนะ
ทำไมฟันหลุด
ขยับขึ้นมาดีๆเดี๋ยวมาถ่ายให้
ลุงมันหลุด
เหมือนผู้ชายอ่ะ
แก่แล้ว
ทางค้าทำไมเนี่ย
ต้องแปรงฟันนะคุณหนูต้องแปรงฟันนะคะ
ค่ะ
มันจะเหมือนของลุง
ป๋ามาเด็ก
กา
นี่ไงมีเด็กไหม
หนึ่ง
ของลุงมันร่วง
กอดป่าไว้กอดป่าไว้หนึ่งสอง
หลุดออก
โอเค
เห็นไหมคุณลุงมันแปรงฟัน
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
เย่กันอีกแล้ว
เนี่ย
อายเขาเย่กันอีกแล้ว
หนึ่งสองสาม
เย้
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่าย
ไม่สน
ป้าป้า
เอาเยอะๆเลย
ที่นั่งลงทำไมพอขึ้นไม่ได้เราก็จับตรงนี้แล้วก็อึดแล้ว
ตอนเที่ยงเขาก็จะหุบแล้ว
เอาขึ้นดิขึ้นดิอึด
ก็แบบนี้
อ๋อโอเคค่ะ
แสงแดดร้อนมันจะหุบ
น้องอายไปเย่กับมาม่าไป ไปหนูจะไป
เย่แล้วเย่แล้วเย่แล้วเย่
เย้
อายเย่หนึ่งสองสาม
เย้
มองป๊าป๊านู่นมองป๊าป๊า น้องอายมองป๊าป๊านู่น
ไอ้ดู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 คุณลุงจะพาไป
เย้
เนี่ย
เมื่อไหร่จะไปสองทีหนูจะ
หนูเย่จนเหนื่อยแล้ว น้องอาย
ดูดูกล้องดูกล้อง
ไม่ทำอะไรเมื่อไหร่จะถึง
เดินตามโค้งของปาน
สามอัน
ใช่สามอัน
อีกอันหนึ่งเสร็จแล้ว แล้วเทียน
เทียนไม่ต้องเอาลูก เทียนไม่ต้อง
ใช่ เอาไปนี้
เฮ้ยไม่ต้อง ไฟจะทำให้ทุกอย่างติดเหรอคะ เฮ้ย
มันไม่ติดอ่ะ
หนูว่าต้องใช้
ลมมันแรงมากเลยค่ะมาม่า แล้วโกก็เอาบ้องใหญ่มากค่ะ เต้ยกับพี่หน่อยนี่เหรอวะ
เฮ้ยขอตั้ง ขอจุดหน่อยไอจุดเทียน มาม่าค่ะขอจุดเทียนหน่อยค่ะ
เดี๋ยว
ให้เขาไปลงเลย
ขอ
มันอยู่ตรงนี้แล้วมันเฮ่นะป๊า ผมก็เอาอันย้ายใหญ่ <laughs> เราเอามุมนี้ก็ได้อาหลบลม อ้วนเลย แต่เทียนโกเนี่ยชนะเลิศ <laughs> อยู่คู่กัน
หนูเอา
ป้าอะ
ไม่มาม่าหนูเอาไฟเยอะไปอ่ะ
เอา
หนูก็ทำมันดับ
เราอายปรับเอง
อ่ะโอเคโอเค
ให้หนูมีความสุข
อ่ะจุดเอง
แล้วก็ให้หนู ดีกับพ่อแม่เราก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อของคุณแม่เราก็เดินทางกลับอย่างปลอดภัยสาธุ
เดี๋ยวก็ จิ้มใส่มาม่าหรอก
อ่ะเดี๋ยวจุดให้
เก่ง
ถูก
วางจุดเลยปักเลยลูก
ป้า
ปักไม่ได้
ปักลงแรงๆสิ
ยอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
ไม่ใช่แบบนี
เอานี่ไงเร็วๆมันลุกแล้วมันจะไหม้แล้วเร็วๆเดี๋ยวหลวงตาจะว่าเร็วๆ
้
เอาเดี๋ยวจะทำ
ผัดเขา
น้องเอ๋ยดูซิมีพญานาคกี่องค์เนี่ย
ได้มันไม่ติดแล้วเร็วๆลูก
ไม่อยากให้ยายทำให้
ตรงเนี้ย
ไม่ใช่มันติดแล้วมันไม่ลุกแล้วทีนี้น่ะ
ปฏิปันโน
ไหว้คนเดียวก็ได้
ภาธรรม
หกอันเลย
สังฆังนามามิ
ต่อ
อะไรอีกชูป
ภะคะวะโต
ภะวะโต
สาวกสังโฆ
วะกสังโฆ สัง
สังฆังนามา
ฆังนามา
มิ
มิ
อ้าวแล้วผมไปปักไหน
กำลังจะมาปัก
ตุก
ทำอะไรคะ
พญานาคตัวใหญ่นั่งอยู่นี่
ทำเหมือนเอยทำอะไร
พญานาคตัวใหญ่นั่งอยู่นี่
นั่งเหมือนจะเอ่ยเหรอ
สีเขียว อ๋อตกใจหมด
อายก็นั่งแบบนั้นแหละถูกแล้วไม
ดูมีพญานาค่กี่องค์เนี่ยหนึ่งสองสามสี่
เอาที่ เอาอันนี้เอาอันนี้อะไรเอา
มันจะให้ทำไฟลุกๆอ่ะแล้วมันจะ
เอา
อ๋อจะเป่าอย่างนี้เหรอ
อยากเอาไฟลุกเหรอ ไม่มีการเป่า